พระคาถาป้องกันตัว พระคาถาป้องกันตัวบทนี้ ท่านให้เสกน้ำกิน เสกข้าวกิน เสกพระคาถาสามจบ ก่อนที่จะทำการสิ่งใดให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณครูบาอาจารย์ สวดภาวนาพระคาถาบทนี้เพื่อป้องกันคนเอาน้ำมันผีพรายใส่ของให้เรากิน ทำคุณไสยมนต์ดำใส่เราได้ดีนักแล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbabhojanāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ datvā ativiya ajigucchanīyo jāyati.